เรามาพูดถึงเรื่อง mindset กันนะ mindset ที่เราพูดถึงเนี่ยมันก็มีอยู่2แบบนะ อันนี้มันมาจาก จิตวิทยา การศึกษานะ ก็คือมันแบ่งเป็น2แบบก็คือ Fixed Mindset กับ Growth mindset Fixed Mindset เนี่ย คนที่มีความคิด วิธีคิดที่มัน fix ก็คือแข็งตัวเนี่ยนะ เขาจะเชื่อว่าความสามารถความฉลาดหรือพรสวรรค์เนี่ยเป็นสิ่งที่ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดไม่มีทางเปลี่ยนแปลงได้ ความพยายาม ที่จะทำอะไรให้สำเร็จหรือฝึกฝนเนี่ย คนที่มี Fixed Mindset เนี่ยเขาจะรู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่ทำให้อ่อนแอนะคือพวก Fixed Mindset จะกลัวความล้มเหลวแล้วก็ เขาจะมีความรู้สึกว่าเขาไม่ชอบสิ่งที่มันท้าทายเขารู้สึกว่า เขาไม่เปิดรับการเรียนรู้นะอันนี้คือ Fixed Mindset ใช่ไหมแล้วก็ ยอมแพ้เห็นอุปสรรคแล้วรู้สึกย่อท้อนะ Fixed Mindset ส่วนลักษณะของ Growth mindset เนี่ยก็คือคนกลุ่มนี้เขาก็จะเชื่อว่า ทุกคนเนี่ยสามารถพัฒนาความสามารถของตัวเองได้ผ่านการเรียนรู้ ถ้ามีความพยายามฝึกฝน เขาจะเก่งขึ้นเขาจะเป็นคนที่ดีขึ้นนะ Growth mindset เนี่ยก็จะมองความล้มเหลวเป็นโอกาสในการเรียนรู้เป็นโอกาสในการพัฒนา ยินดีเผชิญกับความท้าทายและ มีความพยายามต่อเนื่องเมื่อเจออุปสรรคใช่ไหมเจออุปสรรคแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาต้องก้าวผ่านไปให้ได้ คราวนี้ เรารู้กันดีนะครับว่า Growth mindset เนี่ยเป็นสิ่งที่มันดีกว่า Growth mindset เป็นสิ่งที่ดีกว่าถ้าเป็นไปได้เราก็อยากจะมี Growth mindset ตัวเราเองนะพ่อแม่อยากจะมี Growth mindset สอนลูกก็อยากให้ลูกมี Growth mindset ใช่ไหม แต่มันเป็นเรื่องน่าเสียดายอยู่อย่างหนึ่งก็คือ บางทีเราก็ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยมี Fixed Mindset โดยไม่รู้ตัว ในบางเรื่องนะฮะแล้วก็ส่งผ่านสิ่งเหล่านั้นไปให้ลูกโดยที่ไม่รู้ตัวเหมือนกัน นะฮะ mindset เนี่ยมันเป็นสิ่งที่สอนกันไม่ได้ด้วยคำพูดนะ อย่างที่พูดไปตอนต้นชั่วโมงก็คือ mindset เนี่ยมันเป็นส่วนผสมของประสบการณ์ทางอารมณ์นะ ที่วางรากฐานตั้งแต่เด็ก ยิ่งเด็กก็ยิ่งดี ยิ่งเด็กที่มีรากฐานแน่นเท่าไหร่เนี่ยมันก็ยิ่งดีนะ ถ้าเราไม่รู้ว่าเรามี mindset ในแบบไหนเนี่ย มันก็ยากที่จะไปสอนลูกให้มันเป็นเด็กที่มี growth mindset ได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้น การสอนลูกให้มี Growth mindset เนี่ยมันต้องเริ่ม ที่ตัวพ่อแม่เอง คือตัวพ่อแม่เนี่ยต้องรู้ก่อนว่าตัวเองเนี่ยมี mindset กับเรื่องอะไรในแบบไหนนะ มันก็มี อยู่5คำถามนะอยู่5คำถามในการสำรวจนะเดี๋ยวเราลองสำรวจไปด้วยกันก็ได้นะดูจากคำถามตรงนี้นะ คำถามที่1คุณปฏิบัติยังไง กับสิ่งท้าทายนะ เวลาที่เจอเรื่องท้าทายเนี่ยคุณทำยังไง คนที่มี Fixed Mindset เนี่ย เขาก็จะหลีกเลี่ยงนะเพราะว่ากลัวที่จะ ทำไม่ได้กลัวความล้มเหลว เวลามีอะไรท้าทายเขาก็จะพยายามหลบไปไม่อยากจะทำส่วนคนที่มี Growth mindset เนี่ย เขาก็จะยินดีที่จะเผชิญความท้าทายแล้วก็มองว่ามันเป็นโอกาสในการเติบโตเป็นโอกาสในการพัฒนาตัวเองนะ อันที่2เวลาพบอุปสรรคคุณทำอย่างไรนะ คนที่มี Fixed Mindset เนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่า ยอมแพ้ง่ายนะ Fixed Mindset ยอมแพ้ง่าย มองว่าตัวเองเนี่ยไม่มีความสามารถมากพอที่จะทำมัน ส่วนคนที่มี Growth mindset นะ เวลามีอุปสรรคเขาก็จะมุ่งมั่น เพื่อที่จะให้ผ่านอุปสรรค หาวิธีแก้ปัญหานะครับ อันที่3คำถามที่3มองการฝึกฝนในแง่ดีหรือแง่ลบใช่ไหมเมื่อกี้ก็บอกละ คนที่มี Fixed Mindset เนี่ยเขาก็รู้สึกว่า ถ้าต้องทำอะไรสักอย่างแล้วต้องไปฝึกฝน ก็แปลว่า เราไม่มีพรสวรรค์ที่จะทำมันเราทำมันไม่ได้หรอกเราไม่เก่งเนี่ย ส่วนคนที่มี Growth mindset เขามองการฝึกฝนว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เขามีความเชี่ยวชาญมากขึ้นก็คือเห็นคุณค่าของการฝึกฝนว่า เป็นหนทางสู่ความเชี่ยวชาญนะอันนี้คือคนที่มี Growth mindset คำถามที่4รับ คำวิจารณ์ได้ไหม รับคำวิจารณ์ได้หรือไม่ คนที่มี Fixed Mindset เนี่ยเขามองคำวิจารณ์เป็นการต่อว่าตำหนิโจมตีตัวตน นะฮะ เขาก็จะไม่สามารถยอมรับคำวิจารณ์ได้ ส่วนคนที่มี Growth mindset นะเขาจะมองคำวิจารณ์เป็นข้อมูล ที่มีค่าสำหรับการนำไปปรับปรุงแล้วก็พัฒนา คำถามสุดท้ายคำถามที่5เวลาที่เราเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จเนี่ยเรามองความสำเร็จของคนอื่นยังไง คนที่มี Fixed Mindset เนี่ยนะ เวลาที่เขาเห็นใครที่ได้ดีกว่าสำเร็จมากกว่า เขาก็จะรู้สึกว่าเขาถูกคุกคามละ หรือว่ามีความอิจฉานะ เห็นคนสอบได้คะแนนดีกว่าตัวเองแล้วก็เขารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ไอ้นี่มันมาคุกคามเราว่ะหรือเราไปอิจฉาเขาอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน Fixed Mindset อย่างหนึ่ง ส่วนคนที่มี Growth mindset เนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้เขาทำได้ดีกว่าเรานะ เราสามารถเอาเขาเป็นคนต้นแบบได้ เป็นแรงบันดาลใจในการเรียนรู้จากความสำเร็จของเพื่อนอีกคนหนึ่งได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้น 5 คำถามนี้ ลองถามตัวเองดูก่อนนะลองถามตัวเองดูก่อนว่าตัวเองเนี่ยมี mindset กับเรื่องอะไรแบบไหนนะฮะ ทวนให้นะ อันที่ 1 คุณปฏิบัติอย่างไรกับสิ่งท้าทาย 2. เวลาพบอุปสรรคคุณทำอย่างไร 3. มองการฝึกฝนในแง่ดีหรือแง่ลบ 4. รับคำวิจารณ์ได้หรือไม่นะ 5. คือมองความสำเร็จของคนอื่นเป็นอย่างไร คำตอบของ 5 คำถามนี้ก็จะบอกว่า mindset ของเราเนี่ยมันโน้มเอียงไปทางไหนมากกว่ากันนะ จริงๆแล้ว คนเราเนี่ยมันก็ ผสมกันมากน้อย แล้วแต่เรื่องใช่ไหมบางคนเนี่ยมี growth mindset ในเรื่องงาน แต่มี fixed mindset ในเรื่องความสัมพันธ์ก็ได้ แต่ว่า 5 คำถามเนี่ย มันจะเป็นคำถามที่ทำให้เรารู้ว่าตัวเองยืนอยู่ตรงไหน ของจุดที่อยู่ระหว่าง fix กับ growth เนี่ยนะฮะ เพราะว่าสิ่งสำคัญในการเรียนรู้ก็คือเราต้องรู้จักตัวเองก่อนนะถ้าพ่อแม่ ไม่ตระหนักรู้ ว่าตัวเองมี mindset กับเรื่องต่างๆในเรื่องไหนเนี่ยมันก็ยากที่จะสอนลูกนะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่า ลูก ในช่วงที่เขาเป็นเด็กเล็กเนี่ยเขาซึมซับทุกอย่างจากพ่อแม่ เพราะฉะนั้น อยากให้ลูกมี growth mindset พ่อแม่ต้องพัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่มี growth mindset ก่อน เพราะว่าตัวตนของพ่อแม่มันก็ส่งผ่าน ไปหาลูกผ่านประสบการณ์ทางอารมณ์ของการอยู่ร่วมกัน มีปฏิสัมพันธ์กันอยู่ในบ้านเดียวกัน ทั้งหมดนี้ก็ส่งผลในการเรียนรู้ของลูกนะครับ